ผู้จัดการมรดก สามารถมีได้กี่คน ด้วยแฟนเพจโทรมาถามทนายว่าทนายครับ ผู้จัดการมรดกนี้เราสามารถที่จะร้องขอแต่งตั้งได้กี่คนนะครับ ผู้จัดการมรดกนั้นสามารถแต่งตั้งกี่คนก็ได้ มันอยู่ที่ว่ากรณีเจ้ามรดกนั้นมีทรัพย์สินมากหรือน้อย แล้วก็มีทายาทจำนวน เท่าใด เพราะบางครั้ง เจ้ามรดกนั้น มีทายาทจำนวนมาก 8 9 คน 10 คน เพราะว่ามี เมียหลายคน ก็มีลูกจำนวนมาก เจ้ามรดกมีทรัพย์สิน อยู่เป็นอันมาก มันจะทำให้ทรัพย์มรดกนั้นมีความยุ่งเหยิงในการจัดการในการแบ่งปันทรัพย์มรดก วิธีการแก้ปัญหาและกัน ปัญหาต่างๆได้ดีที่สุดก็คือการร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกโดยมีผู้จัดการมรดก จำนวนประมาณ3คน ทำไมทนายถึงพูดว่าต้องมี3คนนะครับปกติ ถ้าเป็นมรดกทั่วไปมีทรัพย์สินไม่เยอะมีผู้จัดการมรดกเพียงคนเดียวหรืออาจจะศาลแต่งตั้ง2คนแต่ หากมีทรัพย์สินจำนวนมากการแต่งตั้งผู้จัดการมรดก3คนนั้น ก็ถือว่าการ แบ่งปันทรัพย์สินแบ่งปันทรัพย์มรดกนั้นถือเสียงข้างมากเป็นสำคัญในการจัดการในการประชุมและการแบ่งปันทรัพย์มรดกนั้น ซึ่งเคยมี คดีตัวอย่างเกิดขึ้นมากมายนะครับ ทรัพย์มรดกอยู่เป็นจำนวนมากและมีผู้จัดการมรดกเพียงคนเดียว ซึ่งผู้จัดการมรดกนั้นแบ่งปันทรัพย์มรดก โดยไม่เป็นธรรม และก็ไม่ยอมแบ่งปันทรัพย์มรดก โอนทรัพย์มรดกมาเป็นของตนเอง หลังจากนั้นก็เกิดปัญหา ทายาทคนอื่นก็ต้องมาร้องขอ ให้ถอดถอนผู้จัดการมรดกคนนั้นและก็ ขอให้ศาลนั้น เพิกถอนทรัพย์สินมาเป็นทรัพย์ของมรดกต่อไป และก็หลังจากนั้นก็ต้องร้องขอให้ศาลแต่งตั้งผู้คัดค้านก็คือทายาทของ เจ้ามรดกเข้ามาเป็นผู้จัดการมรดกร่วม เป็น3คน แล้วศาลก็ให้ถือว่า ผู้จัดการมรดกจำนวน3คนนั้นเอาเสียงข้างมากในการจัดการทรัพย์มรดกเห็นไหมครับ หากเรามีทรัพย์สินหากเจ้ามรดกมีทรัพย์สินมากมีทายาทจำนวนหลายคนการที่มีผู้จัดการมรดกจำนวน2คนเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอนะครับมี3คนดีกว่าจะได้ถือเสียงข้างมากหากคนหนึ่งคนใดไม่ให้ความร่วมมืออีก2คนก็สามารถที่จะจัดการ แบ่งปันทรัพย์มรดกหรือจัดการให้เป็นไปตาม ฐาน หน้าที่ของตนเองอย่างถูกต้องรวดเร็วและข้อเป็นธรรมตรงไปตรงมานะครับ ในการจัดการมรดกนั้นเราก็เมื่อเราสามารถที่จะประชุม ทายาทได้ เราสามารถตกลงทรัพย์มรดกแบ่งปันกันได้ โดยไม่มีความจำเป็นจะต้องแบ่งส่วนเท่าเท่ากัน แต่หากเราตกลงกันได้ว่าคนไหนได้ที่ตำแหน่งตรงไหนแปลงใด เมื่อเราตกลงกันได้ในความเป็นทายาท เราก็ได้มีการจัดประชุม แล้วก็ได้มีตามบันทึกข้อตกลง หมายความว่าการจัดการมรดกก็เสร็จสิ้นตามความประสงค์ แล้วก็ความต้องการของทายาทและผู้จัดการมรดกร่วมกันนะครับ การที่มีผู้จัดการมรดกบางคน ได้จัดการโอนทรัพย์สินมาเป็นชื่อของตนเองแล้ว ในฐานะผู้จัดการมรดกไม่ยอมแบ่งปันให้กับทายาทคนอื่นๆ ทายาทที่เหลือนั้นมีวิธีแก้อยู่สองทางนะครับ ก็คือทางแรกคือฟ้องเป็นคดีแพ่งเข้าไปโดยขอให้ศาลเพิกถอนทรัพย์สินแปลงนั้นให้กลับคืนมาอยู่ในกองมรดกของเจ้ามรดกเหมือนเดิม เพื่อจะมาแบ่งปันทรัพย์แก่ทายาทคนอื่นๆ วิธีที่สองก็คือการฟ้องในข้อหายักยอกทรัพย์มรดกนะครับ ซึ่งผู้จัดการมรดกนั้นยักยอกทรัพย์ ซึ่งเป็นคดีอาญามีโทษจำคุกนะครับ เมื่อเราฟ้องโดยใช้ทางเลือกในคดีอาญาทำให้คดีบางครั้งเสร็จสิ้นเสร็จไปโดย หรือเสร็จไปอย่างรวดเร็วกว่าคดีแพ่ง เพราะมีโทษในทางคดีอาญามาบังคับผู้จัดการมรดกที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ถูกต้องเป็นธรรมนะครับ การที่เราจะฟ้องคดีแพ่งหรือคดีอาญานั้น ก็จะต้องคิดพิเคราะห์ แล้วก็มีความสัมพันธ์ระหว่างเป็นพี่น้องระหว่างความเป็นทายาทว่าอะไรที่จะถนอมความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มีการแบ่งปันทรัพย์มรดกที่ถูกต้องนะครับ เกี่ยวกับทรัพย์มรดกหรือทรัพย์สินต่างๆนั้น ได้มาโดยถูกต้องแบ่งปันกันอย่างตรงไปตรงมาเที่ยงธรรมอย่างไรหรือไม่นะครับ เป็นปัญหาที่ละเอียดอ่อนนะครับ บางคนปิดบังทรัพย์สินไม่ยอมเอามาเปิดเผยว่าเจ้ามรดกยังมีทรัพย์สินอีกจำนวนมากนะครับ ปัญหาต่างๆนี้เกิดขึ้นได้บ่อยครั้งและเกิดขึ้นได้ทุกเรื่องทุกคดีไปนะครับ หากท่านมีปัญหาการจัดการการแบ่งปันทรัพย์มรดกผู้จัดการมรดกยืดเยื้อประวิงเวลาไม่ยอมแบ่งปันทรัพย์มรดกปัญหาต่างๆเกิดขึ้น รีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จัก แต่หากท่านไม่รู้จักทนายคนใดนะครับ โทรมาปรึกษาทนายณัฐ ยินดีให้คำปรึกษาครับ สวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday.
Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.